กราคมก็ผิดหวังนะครับ ซื้อ 84 ซื้อ 84 ไป <laughs> ออก 48 นะโอเค ก็ กลับไม่ทัน <laughs> กลับไม่ทัน ซื้อมาคู่หนึ่งก็หวังว่าจะถูกลอตเตอรี่สักคู่หนึ่ง2ตัว นะครับจะได้มีเงินเดินทางไปทำภารกิจ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็ วันพฤหัสคราวที่แล้วไม่ได้ไลฟ์ก็มาไลฟ์วันศุกร์ นะครับก็ ไป ทำภารกิจของพวกเรานี่นะครับเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ก็มีผู้ ไม่ประสงค์ออกนาม ส่งพิกัดมาว่ามันมีการบุกรุก แล้วก็อาจจะทำสิ่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับในระบบ ก็พอสมควรก็เลย ไปดูสักหน่อยหนึ่งนะครับก็ ไปตรวจก็พบจริงนะครับมีจริงอย่างที่ เขาร้องเรียนมานะครับ ก็วันนี้นะครับเรามีเรื่องที่คุยกัน นะครับ ปัญหาเรื่องช้างป่านะครับ ฉีดวัคซีนคุมกำเนิด เรื่องนี้ผมบ่นมาพอสมควรนะจริงๆแล้วก็ ผมเคยทำหนังสือถาม กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพืชของสำนักสัตว์ป่า สถิติที่คุณนำมายก เป็นประเด็นว่าช้างเติบโต มีการเจริญเติบโตหมายถึงว่ามีการขยาย เผ่าพันธุ์ 8.5% 8 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ย คือจริงๆเนี่ยมันจริงไหมและมันถูกต้องไหม นะครับ คือกรมอุทยานเนี่ยทำสวนกระแสของนักวิชาการ สัตว์ป่า โดยเฉพาะของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับก็ทำไว้ เฉลี่ยอยู่ที่ 1.5 นะครับ การขยายพันธุ์การเจริญเติบโต ในช่วงของ เจริญพันธุ์ นะครับคงอยู่นะครับ ก็อยู่ที่ 1.5 นะครับไม่เกิน 2 ซึ่งมันต่างกับของกรมอุทยาน ที่ทำมามากนะครับแล้วก็ ดันไปทำงานวิจัยเกี่ยวกับการคุมกำเนิด ทำหมันช้าง นะครับเพศเมีย ซึ่ง ผมว่าผมขึ้นหัวข้อว่าคนมีสติปัญญาก็ไม่ทำกันแบบนี้ นะครับก็อาจจะใช้คำพูดแรงไม่แรงไม่รู้นะครับแต่ผมว่าผมพูดไปหลายครั้งแล้ว เรื่องนี้ ไม่น่าจะ ถูกต้องนะครับ ก็ขอให้การ สรุป การทำงานของผู้ที่สังเกตการ กับคนที่คณะทำงานไม่ว่าจะเป็นผู้วิจัยเองนะครับก็ผมว่า ก็ต้องฟังด้วยนะครับผมเชื่อว่าท่านเองเนี่ย เข้าใจนะครับว่า เราเคยคุยกันแล้วแล้วหมอหลายๆท่านก็ยืนยันว่า ไม่ใช่เรื่องการแก้ปัญหาช้างป่าออกนอกพื้นที่คนละเรื่องเลย นะครับคนละเรื่องเลยถ้าคุณคิดอย่างนั้นเพื่อทำหมันมันเพราะฉะนั้นคุณก็เปิดให้การล่าไปเลยยิงช้างทิ้งออกไปให้ลดจำนวนน้อยลงเพื่อที่จะไม่ต้อง มา อาหารพอเพียงกับในพื้นที่ป่า นะครับ คิดแบบนี้มันก็ สูตรมันก็ออกแบบนี้เพราะฉะนั้นคุณทำหมันเพื่อให้เขาตายอยู่แล้ว เพื่อให้เขาอยู่อย่างหมด ไม่ใช่ตามระบบนิเวศของธรรมชาติ สิ่งที่ผมสะท้อนวันนี้ที่ผมพูดแรงๆก็อยากจะให้ทุกคนได้คำนึงถึงเรื่องของ การจัดการ นะครับงานวิชาการงานวิจัยก็ต้องสอดคล้องด้วยนะครับ วันนี้ผมมาคนเดียว นะครับมือสโลก็ไป กับ ไปออกนะครับพื้นที่นะครับ ฟังเพลงเบาๆสไตล์ โฟล์คคนเดียวแล้วกันนะครับ